สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เสนอเมนูหมึกผัดน้ำดำกันหลาว เจียวกระเทียมกับหอม ใส่ปลาหมึกลงไปจ้า ใส่ปลาหมึกลงไปเลยนี่หนึ่งกิโลนะคะ ปลาหมึกหนึ่งกิโล ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วก็ผัดคลุกเคล้า กับน้ำมันก่อน แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปจากประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ หมึกผัดน้ำดำนี่จะต้องแบบเค็ม นำแล้วก็มีรสชาติหวานตามนิดหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป นะคะ แล้วก็ผัดไปจนน้ำดีหมึกมันออกมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป พริกไทยนี่แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าใครชอบก็ใส่บ้านเราใช้สูตรนี้เนาะ นี่ แล้วก็เคี่ยวต่ออีกนิดนึง น้ำก็จะสีประมาณนี้จ้ะ เสร็จแล้ว น่ากินมาก
เชื่อไม่ได้เยอะกู
เอ้า โอ้โอ้ไข่ไข่เต็มท้องเลย อือหือไข่เต็มท้องค่ะคุณผู้ชม
อืม
อ้ายฟินไหม
กรึบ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 อร่อยมากครับอืม
อ้า ย ตายเดี๋ยวพวกฉัน
กินข้าวกัน
ทำอะไรกันร้อยนี่ อืม น่ากินมากจ้ะทุกคน เป็นหมึกกระตอยที่ไข่เต็มท้องเกือบทุกตัวเลยนะ ยั่วๆเลย ไปกินข้าวกันจ้า